ตั้งไฟใส่หม้อเลิศเลิศเชิดเชิดตัวได้เห็ดอยู่ขาขาวเฮาล้างแล้วเด้อค่ะไปเก็บมากลางเว้นเห็นบ่ค่ะขาวจุนพูนพี่น้องเฮาก็สิทุบข่าตะไคร้ลงไปนะจ๊ะทุบตะไคร้บ่แม่นข่าจ้านี่ก็สิเป็นยอดบักอือผักอีตูแล้วก็บักพริกจ้า ตะไคร้ แล้วบักพริก ลงไป ใส่นะ ปรุงเรียบร้อยใส่ไปเลยจ้า
ที่บ่มีแม่น แต่ละแต่แต่ละอันต้นอะแปดเมตร
ใส่บักอือบัดนี้
ออกไปทางไอ้ไปข้างฟ้าน่ะ
แม่น
เออแผ่นละร้อยสิบห้าบาท
เออ
เพราะว่าปกติอันอยู่อันโลตัสมันสิโลละร้อยร้อยยี่สิบห้าบาทหน่อยๆร้อยยี่สิบ
แกงเห็ด เอาเหลือผักขา เก็บผักขา ใส่แกงเห็ด รสเครื่องรสจ้าใส่ลงไปแซ่บๆเห็นบ่จ้า ใส่อันผักอีตูผักขาจ้าเสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟ